สวัสดีครับผมแบงค์นะครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของ Progressive ที่ดีที่สุดที่เคยมีมาครับ นั่นก็คือ Varilux XR Series นั่นเองครับ ซึ่งแบงค์ได้รับในเรื่องของโล่ Essilor Expert มานะครับในเรื่องของการอธิบาย Progressive ของ Essilor นั่นเองครับต้องบอกก่อนว่าตัว Varilux XR Series ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ดีที่สุดที่เคยผลิตมาของทาง Essilor นะครับไม่ว่าจะเป็น 1 ครับคมชัดทุกท่วงท่าในการเคลื่อนไหวอันเรียกว่า motion ครับ 2 ครับในเรื่องของการปรับตัวตั้งแต่ตัวแรกใครที่ไม่เคยใส่ Progressive มาก่อนตัวนี้บอกเลยว่าใส่แล้วปรับตัวง่ายมาก หรือใครที่เคยใส่ Progressive Comfort Max มาก่อนค่ายอื่นมาก่อนแบงค์บอกเลยว่าตัวนี้พอใส่ปุ๊บจะค่อนข้างปรับตัวตั้งแต่วันแรกเลยครับ แบบที่ 3 ครับคือมุมมองเป็นธรรมชาติตั้งแต่การกวาดตาใกล้ไปไกล นี่คือ 3 คุณลักษณะของ XR Series นั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า XR Series อ่ะเขาเรียกว่ารวบรวมสถิติและพฤติกรรมของคนสายตานั้นๆ เพื่อทำให้ออกมาเช่นแม็กสายตา 400 เขาเคยตัดสายตา 400 และเก็บสถิติ 400 คนอย่างเงี้ย 500 คน 1,000 คน อันนี้ XR Series เขาคำนวณให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพบิดเบือนข้างๆ เรียกว่า distortion เขากวาดออกไปค่อนข้างเกือบ 50% เลย และกว้างกว่า Progressive ตัวเดิมๆกว่า 67% ครับ และที่สำคัญแบงค์บอกเลยว่าเขารักโลกด้วยครับ ตัวนี้คือเขาจะช่วยในเรื่องของลดคาร์บอนไดออกไซด์ในการผลิตเลนส์ตัวนี้ครับผมต้องบอกก่อนว่า XR Series เนี้ยเดี๋ยวแบงค์จะบอกนะ เพิ่มประสิทธิภาพในการมองทั้ง 2 ตาเรียกว่าเขาช่วยเพิ่ม binocular ก็คือตาซ้ายปิดตาขวาแบบนี้ครับเขาจะช่วยให้ smooth ขึ้นเปิดตาสองข้าง มองไกลมองกลางมองใกล้เขาจะมองได้ดีขึ้นครับ แบบที่ 2 ครับ ลดการบิดเบือนมากที่สุดที่เคยผลิตมาเรื่องของเลนส์ progressive ครับบิดเบือนบางคนแบบมองเหล่ซ้ายเหล่ขวาเหล่ซ้ายเหล่ขวาแบบนี้ครับต้องบอกว่าจะมีการบิดเบือนข้างๆ แต่ตัวนี้เขาเกลี่ยออกไปค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะมองไกลมองกลางมองใกล้หรือมองข้างๆคมชัดแน่นอนครับส่วนสุดท้ายครับคือการมองเป็นธรรมชาติในทุกท่วงท่าคือการเคลื่อนไหวนั่นเองครับบอกเลยว่าไม่ว่าจะเอาเข้าเอาออกแล้วก็ค่อยกวาดตาเข้ากวาดตาออกเป็นธรรมชาติแน่นอนครับเพราะเขาเน้นในเรื่องของธรรมชาติในการมองการใช้ชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขับรถ ไม่ว่าจะเป็นดู iPad ดูมือถือดูจอหุ้นต่างๆแบงค์บอกเลยว่าตัว Varilux XR Series เนี้ยตอบโจทย์แน่นอนครับเขาจะมีตั้งแต่ XR Series Standard นะครับ XR Series F 360 องศาและ Pro ครับ F 360 องศาคือเขาจะกว้างกว่าเดิม มองได้ดีกว่าเดิม ปรับตาได้ดีกว่าเดิมครับ และ Pro คือมองใกล้มองกลางได้ค่อนข้างคมชัดกว่าเดิมครับ ใครที่สงสัยว่า XR Series ดียังไง ที่ร้านเรามีจำหน่ายแล้วนะครับ เพราะว่าแบงค์เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Essilor Expert ครับ ซึ่งจะมีจำหน่ายที่เป็นบางร้านเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของ XR Series นะ ทางร้านแบงค์ได้ทั้ง 3 สาขาเลยครับอ่ะก่อนอื่นก่อนจะไปนะครับ แบงค์บอกย้ำเน้นย้ำว่าเลนส์ Progressive ไม่ได้เหมาะกับทุกคน ไม่ได้เหมาะกับบางคน หรือไม่ได้เหมาะกับคนที่เคยใช้มาแล้วแล้วใส่ไม่ได้ แบงค์บอกเลยว่าจริง ๆ แล้ว Progressive ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของการใช้งาน การวัดสายตาที่แม่นยำและการจ่ายค่าสายตาให้เหมาะกับรุ่นเลนส์นั้นๆแบงค์บอกแบบนี้ครับ เพราะอะไรเลนส์ Progressive ของตัวเนี้ยแบงค์อ่ะเชื่อเลยว่าเขาเคลมนะว่าเลนส์ Progressive แรกของโลกที่ตอบสนองการเคลื่อนไหวของดวงตาที่ดีที่สุดครับ แบงค์บอกเลยว่าถ้าใครมาลองแล้วจะติดใจ เพราะว่าทางร้านมันนะจ่ายให้ลูกค้าไปค่อนข้างเยอะแล้วลูกค้า happy มากๆ ลูกค้าเคยใส่ PTO มาก่อน X มาก่อน หรือค่ายอื่นมาก่อน พอมาใส่ XR Series เนี้ยบอกเลยว่าปรับตัวง่ายมากและเขาแนะนำต่อๆกันครับแบงค์แนะนำนะครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาที่หน้าร้านได้นะครับ หน้าร้านมันมี 3 สาขา สาขาแรกอยู่ที่สาขาบางนานะครับ อยู่เส้นบางนาอยู่ตรงข้ามไบเทคบางนา มีที่จอดรถทุกสาขานะครับ สาขาที่ 2 อยู่ที่กรุงเทพราชพฤกษ์ครับ อยู่ตรงข้ามเดอะเซอร์เคิลครับ อยู่ในโครงการยูเย็นการ์เด้นครับ สาขาที่ 3 อยู่สมุทรปราการครับแพรกษาในซอยมังกรครับ เปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่ม มีที่จอดรถทุกที่ครับเรียนเชิญครับ